ครับ สวัสดีครับ ครับ ยามเย็นครับ สัพเพเหระครับ อำเภอโนนสูงโคราชเป็นเองครับ วันนี้วันอะไรวันพุธที่ 5 มิถุนายน 67 นะครับ ก็อากาศยามเย็นวันนี้ก็ สดชื่น มี ความชื่นในท้องฟ้าเนาะ เช้ามาก็ร้อนๆบ่ายๆ ก็ไม่ร้อนมาก แล้วก็เหมือนลมไม่เอื่อยครับช่วงนี้เหมือนจะมี ไม่ฝนนะไม่มีฝน <laughs> เห็นฝนไปอยู่แถวภาคกลาง ภาคใต้หน่อยหนึ่งตอนนั้นก็ไม่มีฝนแล้วครับช่วงนี้ก็ ไม่มีฝนบ้านเอง นะครับก็ เรื่องดูข้าวหน้าบ้านเราก็ได้ปลูกกัน หลายเจ้าแล้วนะ บางคนก็คือการปลูกข้าวนะ ก็ต้องวัดใจ วัดใจวัดใจก็ฟ้าฝนเนาะ ต้องดูทิศทางบางคนก็ว่าซบบางคนก็ซบเพราะยิ่งบางทีน้ำมากระท่วมบางทีน้ำไม่มีก็ตายก็หว่านท้องที่ทำทีอันนี้ก็ ประสบการณ์แต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับบางคนก็ซบบางคนก็ซบเพราะว่าต้องอาศัย น้ำฟ้าน้ำฝนอย่างเดียวนะครับตอนนี้บ้านเองก็ ทยอยหว่านกันหลายเจ้าแล้วครับ เกือบครึ่งโนนสูงแล้วมั้ง เนาะ ตอนนี้วันนี้วันที่ 5เนาะเย็นๆ เรื่องงานบุญนะครับงานบุญบ้านเองก็ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ งานบุญก็น้อยลง ก็จะเห็นมีวัดดอนชมพูเนาะ ที่ทำบุญ หลายตลอด อะไรนะวันวิสาขะ หลายเป็นช่วงเป็นเดือนนะเนาะ ถึงกลางเดือนเนี่ยมั้งมิถุนา ก็ใครทำบุญก็ไปทำได้นะครับความหมายของผมคือ การทำบุญทำทานเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องคอย <laughs> ไม่ต้องคอยวันพระใหญ่ความ อะไรคือมันอยู่กับใจเนาะความสบายใจ มีปัจจัยพร้อมแล้วก็ไปได้ นะครับ หรืออาจจะไม่สะดวกก็วัดอยู่ไกลก็ไปทำบุญทำทานคนแก่คนเฒ่า เด็กน้อยโรงเรียนอะไรก็ได้นี่คือการทำบุญ นะครับก็หลายคนที่ เอาเงินไปบริจาคโรงพยาบาลเลี้ยงข้าวโรงพยาบาล อยู่เนืองๆนะครับ แถบอาทิตย์กันก็ โอ้ได้บุญใหญ่ทำแล้วสบายใจบุญมันอยู่กับใจครับเนาะ ก็ฝ่าฝนบ้านเรากิจกรรมงานวัดงานบา ช่วงนี้เขาหน้าฝนก็จะเหมือนกับต้อง ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ วันนี้ก็ผ่านวัน มาฆะเอ้ยไม่ใช่วัน วิสาขะ อีกเดือน หน้าก็ เดือนหน้าอันนี้เดือน6เนาะ7เดือน8อีก2เดือน ก็จะเข้า วันเข้าพรรษา ก็จะรอเข้าพรรษาบ้านเรา แล้วก็จะมีงานบุญใหญ่อีกนะครับประมาณนี้ ครับ ก็ ฉะนั้นพี่น้องเราก็ทำอยู่ทำกิน นะครับก็ไม่ค่อยกิจกรรมก็ ไม่มีอะไรหวือหวา นะก็ รอแต่ฝนนี่แล้ว <laughs> มาดูตลาดค้าขายในบ้านเรานะครับ ตลาดค้าขายบ้านเราแม่ค้าก็หลายนะครับ แม่ค้าก็มากใน ที่ผมสังเกตดูผมดูเฉพาะในโนนสูงนะครับ